ค่ะขอแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะปัจจุบันเป็นนักศึกษาปริญญาโทคณะวิจิตรศิลป์ค่ะ ก็ ตั้งแต่ป่วยมานี่คือชีวิตประจำวันเปลี่ยนไป คือคือแบบเดินไปไหนมาไหนลำบาก นอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่ต้องแบบพลิกตัวตลอดเพราะปวดทุกเวลาเลยอะค่ะ
ครับในผู้ป่วยรายนี้นะครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทคณะวิจิตรศิลป์ เขามีโปรเจกต์ที่จะต้องแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับ ตัวตัวงานจบของเขาปอโทเนี่ยนะครับคือการออกเหล็ก ซึ่ง ปัญหาเขาคือว่าตอนนี้เขาไม่สามารถที่จะ เดินหรือว่าไปทำงานศิลปะที่เขาชอบได้เพื่อสอบให้จบปริญญาโทเขาเริ่มมาปรึกษาผมนะครับว่าไอ้ตัวข้อสะโพกที่เขาเสื่อมทั้งสองข้างเนี่ยจากโรค SLE โดยโจทย์เขาคือต้องให้หายเพื่อไป ทำตัวจบให้ได้ภายในสามเดือน นะครับ ซึ่งในรายนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นโจทย์ที่หินมากสำหรับหมอเพราะเรารู้แล้วว่าการเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมแล้วกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติเนี่ยถ้าการผ่าตัดโดยเทคนิคการเข้าทางด้านหลังในช่วงสามเดือนแรกเป็นช่วงวิกฤตที่จะอาจจะทำให้เกิดข้อสะโพกหลุดได้คนไข้ไม่สามารถที่จะนั่ง เก้าอี้ต่ำๆไม่สามารถงอสะโพกได้เพราะว่าเสี่ยงต่อการเกิดข้อสะโพกหลุดทางด้านหลัง ดังนั้นในเคสนี้ผมเลยแนะนำให้น้องเขาผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกเทียมโดยการผ่าตัดเข้าทางด้านหน้านะครับข้อดี เทคนิคนี้ก็คืออันดับแรกไม่ต้องเสี่ยงข้อสะโพกหลุดหลังผ่าตัดคุณจะไปทำอะไรก็ได้นะครับใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติโดยไม่มีข้อห้าม อันที่สอง สามารถที่จะฟื้นตัวและกลับไปทำงานได้อย่างเร็วแล้วก็แผลหายเร็วกว่า ซึ่ง ได้คุยเกี่ยวกับเทคนิคใหม่อันนี้ให้กับน้องเขาแล้วเขาก็ยินดี นะครับ
ซึ่งตั้งแต่ได้มาพบคุณหมอสักกาเดชอย่างนี้คือแบบ คุณหมอเขาแนะนำ ตั้งแต่ก่อนผ่าหลังผ่าแล้วก็การใช้ชีวิต ก่อนก่อนผ่าและหลังผ่าอีกทีเนี่ยค่ะ ซึ่งตอนผ่าตัดมานี่คือนอนโรงพยาบาล ได้ประมาณ ห้าวันอะค่ะ นอนนอนก่อนผ่าตัดสองวันแล้วก็ผ่าตัดอีกสามวันแล้วก็ออกโรงพยาบาลมาแล้วกายภาพบำบัด กายภาพบำบัด ก็รู้สึกว่า แผลมันแบบ มันก็ยังตึงอยู่แต่เวลาแต่แต่เราไม่ปวดกระดูกเลยแค่ปวดแผลตอนผ่าตัดเฉยๆ หลังจากได้ออกโรงพยาบาลมาปุ๊บ ชีวิตประจำวันก็เปลี่ยนไปคือแบบ เราทำงานศิลปะได้สบายขึ้น คือแบบ ได้ทำงานศิลปะได้ยาว ยาวนานกว่าเดิม การนอนการหลับการเดินทางทุกอย่างสบายโอเคค่ะ ค่ะอยากฝากถึง ผู้ที่สนใจที่จะมาแบบ ผ่าตัดเปลี่ยนข้อต่อนะคะ คือแนะนำว่ามาตั้งแต่แรกเริ่มจะดีที่สุดค่ะเพราะว่าแบบมันสบายใจ เหมือนแบบได้เกิดใหม่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณหมอสักกาเดชคือแบบเขามีมิตรภาพมากพูดพูดกับผู้ป่วยอะค่ะผู้ป่วยไม่เครียดคือแบบพูดเหมือนแบบพี่น้องอย่างนี้เลยค่ะคือแบบรู้สึกแบบ เป็นกันเองมีมิตรภาพมากค่ะ รักษากับคุณหมอสักกาเดชสบายมากค่ะทั้งร่างกายและจิตใจเยี่ยมค่ะ
สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคกระดูกและข้อนะครับ ข้อเข่าเสื่อม ข้อสะโพกเสื่อม สามารถมาปรึกษาผมได้ที่คลินิกหมอสักกาเดช เพราะผมเชื่อว่าโรคที่คุณเป็นสามารถรักษาหายได้